สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะปิดโทรศัพท์
มันอยู่ไหนวะ
ชมการรำจากบ้านกกตูมนะ
ต้องขออภัยนะคะเสียงโทรศัพท์มันเข้าค่ะ
ดับไปแล้ว
อืม
ดับไปแล้ว ดับไปแล้ว
อ่าแล้วทำไมมันหมุนอีกล่ะ
อ้อหมุนเลย
โอ้ยเนาะ
ใช้ไวไฟเน็ตกับเน็ตนะ
อ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันเน็ตหลุดเฉยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็เป็นลำนะ
ต้องขออภัยนะคะเน็ตหมุน
นางรำบ้าน กกตูมนะ
อันนี้จะเป็นรำภูไทยนะคะ
เดี๋ยวดาวเน็ตเดิน เดินเดิน
เนี่ย
เดิน
อืม
สามบ้านไปก่อน
อันนี้จะเป็นรำของกลุ่มกกตูมนะคะ
เอาได้แล้วพอแล้ว เอาแปดนาทีก็พอแม่ เอาแปดนาที ว่ายังไม่ตายหรอก เออถ้ากายแม่ก็ต้องไปตัดต่ออีก เอาน้อยๆเอาเนาะ เออหนูแผ่นเอาเดียวหนูทำได้แล้ว ได้ได้ได้ เดี๋ยวหนูเอาให้หนูทำได้แล้ว นี่เสือก็บอกว่าเองแกก็ทำคนเดียวยกเลิกนะแต่เนี่ยไปทำ
อ๋อ
ทำแล้วก็บอกเราไปคนเดียวไงใช่ไหมก็ไปคนเดียวอ่ะ โอเคเลย
<laughs>
ใช่เพราะมันร่มไง ช่องอยู่ช่องสมอน Channel นะคะสมอน Channel
เออวิวถามว่าได้ล่ำอยู่อ่ะ
ตอนแรก ไม่ทันล่ะ
นี่นะคะสวยงามมากนะคะนี่ค่ะอ่อนช้อยมากเลยนะคะนะคะ
สวัสดีนะคะ ทั้งแปดท่านนะคะสวยงามมากนะคะ
นะคะ
อันนี้กลุ่มกกตูมนะคะ
ค่ะเอฟ ซีที่รักสวัสดีนะคะทั้งสิบหกท่านนะคะที่ร้อย
แต่ละชุดนี้ก็จะรำสวยทุก
แปดสิบห้าไลค์นะคะโอ้โหไม่เคยได้ขนาดนี้
ชุดนะคะ หัวสูงก็สวยของหัวสูงนะคะ กกตูมก็สวยของกกตูมนะคะ
มากนะคะ ขอบคุณไลค์นะคะน่ารักมากๆนะคะ
กกกอกก็โดดเด่นไม่แพ้ใครนะคะ
ก็จะ ไปหั่นผักนะคะเดี๋ยวจบจากนี้แล้วก็จะไปหั่นผักเตรียมไว้อีกนะคะ สงสัยจะก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ก็สงสัยน้ำซุปอาจจะเดือดแล้วล่ะ แต่ผักก็ทยอย ไปเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะนี่ก็ไปไว้เสริมนะคะไว้เสริมนะคะ
นี่นะคะรำสองเพลงนะคะ กกตูมก็จะรำสองเพลงนะคะ ทั้งเก้าท่านนะคะ ขอบคุณนะคะสามสิบเจ็ดไลค์นะคะ ดันดันดันค่ะ จะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
อ่านี่นะคะรอเจ้าภาพนะคะ ก็นัดก็จะ
ไปรับไปจับยวน
อ่า มีน้ำใจ
อ่ะลงไลฟ์ลงไลฟ์ลงไลฟ์
กำลังรำนะคะ
ร้อนสงสารเครื่อง
สงสารเครื่องอ่าลงไลฟ์มาอยู่
บอกคนดูก่อน
ของเสือพาไปลง
มาอยู่ช่องแม่ดากกอก
นั่นแหละ
ไลฟ์ก่อนนะคะเสือ
เด้อ
ลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกท่านนะ
พาไปลงไลฟ์นะคะเข้าไปช่องสมอน Channel นะคะ
อากาศร้อนมากสงสารโทรศัพท์นะฮะ
บอกมาอยู่ช่องแม่ดาหน่อย
สมอน Channel ค่ะ
ไปช่องไม่ดานะฮะช่องไม่ดากกอกต่อนะครับ
จ้า แม่ดายังขึ้นไลฟ์อยู่นะคะ ยังคนน้อยอยู่นะคะ มาช่วยช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ
มีคนติดตามสี่คน
เข้าร่มเข้าร่มยัง
แต่ร้อนมากเลยนะคะ
ร้อนไม่ลงเหรอ
ร้อนนะคะ ช่องเสือร้อนเพราะว่าเสือขึ้นนานแล้วนะคะ
มาตรงนั้น
นี่นะคะ ก็จะมอบรางวัลให้นะคะ
อ่ะ
ให้คุณครูอวยพร
อ่ะคุณครู
ขอให้ลุงพลมีอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวย
ไม่อันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนพี่นิสารัตน์นิสารัตน์
อ่า อ๋อขอขอบคุณ
แล้วก็พี่ดวงลอนดอน
อ่าขอขอบคุณคุณนิสารัตน์แล้วก็คุณ
ดวง
ดวงลอนดอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้า มีอายุคนมากสุขภาพมีอ่า สุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้เอ่อแม่ก็ทำการผ่าตัดหัวใจด้วย
แล้วก็ขอให้หายไวๆนะคะ ให้กำลังใจนะคะแม่ครูให้กำลังใจ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปอวยพรลุงหน่อยนะคะ
ก็ขอให้ลุงพลมี สุขภาพที่แข็งแรงเป็น นักพัฒนาที่ทำให้ชาวบ้านกกอกกกตูมเขาสูงและชาวบ้านใกล้เคียงเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้ มีพลัง ให้สู้ ทุกคนณที่นี้และที่อื่นก็ให้กำลังใจลุงเสมอนะคะ ขอให้เจริญเจริญเด้อลุงพลเด้อ
ค่ะ
มาด้วยความยินดีตั้งใจ รำอวยพรให้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะนางรำ
ของแม่ออฟด้วยนะคะ
นะคะสาธุสาธุด้วยนะคะ
ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
เรารำรอบเย็นเนาะ
ป้าเพราะว่าแดดแล้วค่ะนะ
ค่ะของเรารำรอบเย็นนะคะมีแก๊งยูทูบเบอร์นะคะถ้า เอฟ ซี ถามมานะคะแล้วก็แก๊งนางบานะคะรำรอบเย็น
หัวสูงกกอกกกตูมลั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นชาวบ้านนะคะรำรอบเช้า
รอรับชมยูทูบเบอร์กับ
อ๋อ รอบเย็นจะยูทูบเบอร์กับแก๊งจำป้านะคะ
แก๊งจำปา
รอบเย็นนะคะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ
ร้อนค่ะ ร้อนร้อนนะคะ แม่ดาก็ยังทำงานไม่เสร็จนะคะ แต่ก็อยากจะถ่ายคลิปนะคะ
จ้า
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะแม่ดาต้องขออภัยนะคะ
คุณนะจ้าที่ซื้อมากินให้
จะหั่นต่ออีกไหมพี่ฮันนี่
เดี๋ยวก่อนถามเขาก่อน
เนาะถามเขาก่อนเนาะ อะไรน้องนาเดีย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สาธุสาธุนะคะยายจำลองตีของรองโชคนะคะ ให้เสียงดังกังวานนะคะ ขอบคุณค่ะ